เพื่อนมาให้แทนก็ได้ ให้ผอให้แทน ต้องเอาไม่เรียวซะแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่ได้ให้เรียกชื่อแม่อ้อย
อะไรนะ นักโทษรัก
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะบอกอั้นห้ามเรียกชื่อแม่อ้อย
อุตส่าห์ ท่านได้โปรดนักโทษที่ถูกขัง
แม่อ้อยจะได้ไม่ต้องเดิน
อยู่ในตารางสี่ห้องหัวใจของคุณ แล้วแต่ศาลจะสั่งประหารหรือคิดการุณผมสารภาพรักคุณ
อยากจับมือเดี๋ยวก็ไปล้อที่รถอีกอะ ทำไม่ได้เดี๋ยวก็ไปนั่งเศร้าอีก
ว่ารักรักรักปากใจ ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณครับ
ขาจะบวมช่างมันขอให้ฉันได้จับมือ
ขอบพระคุณครับ ได้เลยครับ โอ้โห
สโลแกน
โอเค
สโลแกนอ้อยไง ขาจะบวมช่างมันขอให้ฉันได้จับมือ
ครับผม ขอบคุณครับ บังเอิญมีหัวใจที่โทรมานี้ เพราะบังเอิญที่มีหัวใจ มันอดเป็นห่วงไม่ไหวกลัวเธอเสียใจมันก่อนหน้านี้ ขอบคุณครับ
พาเข้าป่าไปเลย
แหมเพลงเร็วใกล้หมดแล้วผมครับไปนะครับอย่าบอกรักเธอ มาจะกล่าวบทไป
ไม่เป็นไรเลยตอนอั้นยังไม่มา
เพื่อชายคนหนึ่ง
เดี๋ยวหนูจะไปบอกนายอั้นว่าพรุ่งนี้อย่าเรียกชื่อแม่อ้อย
ที่คิดถึงแบบซึ้งกับเธอ
เขาจะนั่งเฉยๆห้ามเรียกชื่อแม่อ้อย
วันวันได้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าพร้
แม่โดนคาถาแม่มานิด 300จ้ะ
แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง
300แม่มานิด
คนเดียว
ไม่เขาให้เพลงซีแต่ว่าส้มเขาให้มาแล้ว
ขอบคุณครับ ผมขอรูปหนึ่ง ได้พี่ ได้เลยได้รูปหนึ่งได้เลยพี่
เขาให้ตอนโดนคาถา
นะ ตามใจพี่เลย
เขารักของเขา
โอ้น่ารักมากแล้วคุณด้วย
รักมาก
ผู้ชายสายหวาน
คนนี้ไงพ่อที่ทักเฟซหนูมาว่าจัดที่ไหน
ฝึกเลยครับ
เนี่ยแหละหน้าตาโปรไฟล์
น่าจะได้เกินหนึ่งรูปแน่นอนครับพี่ลองเช็คดูเกินหนึ่งรูปแน่นอน เกินแน่ๆไอดอลเลยนะ
พรุ่งนี้ที่ไหนพรุ่งนี้สระบุรีจ้าห่างจากบ้านหนูประมาณ
FC น่ารักครับพี่ ติดตามตลอดนะครับ
50 นาทีถึงอ่ะ
ดูเลยพี่ นี่น่ารักมาก
พรุ่งนี้เราจะออกกี่โมง50นาทีถึง ไม่ต้องเร็วนะ
คนไหนจ้าคนไหนจ้า
ออกสัก 4 โมงเย็นก็ได้ถ้ารถไม่ติดหรอกมั้ง อยากออกเร็วอีก
โอเคครับผม มา
ความสุขของแม่อ้อยนะคะเราก็แซวเล่นกันนะคะหน้าเวทีเราก็จะแซวเล่นกันแบบนี้นะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บ้านอยู่ไหนจ๊ะ โอเค ขอถ่ายรูปหน่อยงั้นแสดงครับ ได้ได้ได้โอ้โหแรงดีเหลือเกินเราเนี่ย เดี๋ยวจะให้มาลำเพลงช้าด้วยเลย จ้าจ้า ให้พักหายใจก่อนไง แต่ว่าเพลงเร็วจะหมดแล้วนะแม่เหลือเพลงเร็วเพลงสุดท้ายละเดี๋ยวเพลงช้า
แม่พร 100จ้าขอบคุณนะคะ
รักคุณยิ่งกว่าใครมาเลยคุณแม่เขาไฟแรง ได้ครับ ขอบคุณครับ แม่มาแม่มา เพลงเร็วเพลงสุดท้ายแล้วเด้อ ใครไม่เต้นเพลงนี้หมดโอกาสแล้วนะ
เด็กๆนั่นแหละ
รักคุณ
สาวๆมีสาวๆด้วย
เสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่ถึงจนหัวใจว้าว ไม่อยากให้ใครใกล้คุณไม่อยากให้คุณใกล้ใคร
เดี๋ยวให้ดูสาวๆ สาวๆมีสาวๆมาเชียร์ไรอัน
แม้ใจคุณมีประตูจะเข้าไปอยู่เฝ้าดูหัวใจ
กลับไปแล้วจ้าหนึ่ง
ใส่ลูกบิดแล้วรีบปิดกลอนแถมไม่เปิดตอนรับใครเอาให้สุดเอาให้สุดอยากจะเป็นคนเดียวอยู่ในห้องหัวใจของคุณ
เอาให้สุด แม่นุช200 ค่ะ
เอา แม่ลงมาถุงขาดแม่ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ
อ๋อ
ไม่อยากให้คุณเห็นใครเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ
ลูกอะไร
ผมเฝ้าบนบานทำบุญนะเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดียวคุณรับฝากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจจะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
มองสาว ให้ไรอัน500ให้น้ำปลา100ขอบคุณแม่ลินดานะคะ500ค่ะ ขอบคุณแม่ลินดานะคะ
รักแต่คุณ รักแต่คุณรักแต่คุณรักคุณหมดใจ รักคุณเสียยิ่งกว่าใครปิดตาคุณได้จะปิดตาคุณ ไม่อยากให้คุณเห็นใครไม่อยากให้ใครเห็นคุณ
อันมองแต่เขาอะ
ถ้าผมเป่าบนบานทำบุญนะเพราะกลัวว่าคุณ จะเปลี่ยนใจ ปิดปากคุณได้ก็จะปิดปากเดี๋ยวคุณรับปากความรักจากใคร ปิดจมูกไม่ให้ได้กลิ่นปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียงใคร
ดูอันมองดิ
ถ้าปิดประตูห้องได้ดังใจแล้วก็จะอยู่ข้างในสองคนกับคุณ
มองจริงนะเดี๋ยวให้ดู เออ
รักคุณนะเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร รักคุณเสียยิ่งกว่าใคร